เก้าสัญญาณเตือนจากร่างกายเรา เมื่อคุณขาดสารอาหารนะคะ โรคขาดสารอาหารนะคะเป็นโรคที่บางคนนะคะก็ไม่ได้รู้ตัวนะยังคิดว่าตัวเองนะคะทานอาหารนะคะเข้าไปบางทีว่าเฮ้ยฉันกินของแต่แบบว่าโอเคอยู่นะดีอยู่นะอ่ามันก็น่าจะมีประโยชน์ต่อร่างกายเราไม่น่าจะขาดสารอาหารเลยใช่ไหมคะเรามาดูกันนะคะว่าเก้าสัญญาณเตือนนี้มันมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือว่าอ่า ผมร่วงผมร่วงนี่เกิดจากการขาดวิตามินซีนั่นเองนะคะสองง่วงระหว่างวันนั่นเองนะคะสามก็คือว่าสมาธิสั้นเกิดจากการที่ว่าเรารับประทานโอเมก้าสามไม่เพียงพอหรือว่าวิตามิน บี ไม่พอดีนั่นเองนะคะสี่ท้องผูกนั่นเองนะคะเกิดจากที่ว่าบางครั้งเราอาจจะรับประทานน้ำเปล่าน้อยเกินไปนะคะหรือว่ารับประทานอาหารที่มีกากใยอาหารนะคะไม่เพียงพอต่อการไปช่วยระบบขับถ่ายของเรานั่นเองนะคะห้าก็คือว่าป่วยง่ายนั่นเองค่ะหกก็คือว่าซึมเศร้าไม่สดชื่นไม่ร่าเริงนะคะแล้วก็เจ็ดผิวแห้งนอก ขาดจากวิตามินซีนั่นเองนะคะเพื่อจะไปบำรุงผิวของเราให้สดชื่นนั่นเองนะคะ อ่าแล้วก็แปดนะคะนอนไม่หลับนั่นเองนะคะเก้าก็คือว่าแผลหายช้านั่นเองนะคะ การขาดสารอาหารนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ว่ามีรูปร่างผอมนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรานะคะรับประทานอาหารเดิมๆซ้ำๆนั่นเองนะคะร่างกายเรานะคะก็ขาดสารอาหารได้เหมือนกันนะคะการป้องกันการขาดสารอาหารก็คือว่าให้เรานะคะรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่และก็ให้มีประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุดนะคะก็อย่างเช่นพวกผักผลไม้อาอาหารไม่ขัดสีวิตามินแร่ธาตุต่างๆนะคะควรเลือกรับประทานอาหารให้หลากหลายนะคะเพื่อเพิ่มวิตามินและก็แร่ธาตุนะคะไปช่วยซ่อมแซมร่างกายของเรานะคะอย่าเลือกนะคะรับประทานอาหารแต่ที่ตัวเองชอบนะคะหรือว่ารับประทานอาหารซ้ำๆเดิมๆนะคะมันจะส่งผลให้ร่างกายเรานะคะรับสารอาหารไม่เพียงพอแล้วก็เป็นคนที่ขาดสารอาหารนั่นเองนะคะหรือบางทีอาจจะส่งผลนะคะต่อร่างกายเราให้ เกิดภาวะโรคต่างๆตามมาด้วยนั่นเองนะคะเห็นไหมล่ะคะว่าเก้าสัญญาณเตือนนะคะจากร่างกายเรานะเมื่อเรานะคะขาดสารอาหารให้เรานะคะสังเกตตัวเองให้ดีๆค่ะ